บทที่2ย้อนไปดูอดีต เหตุใดข้าพเจ้าจึงไปวัด สมัยก่อนโน้น เมื่อข้าพเจ้าเข้าปฏิบัติธรรมครั้งแรก ในพุทธศักราช 2497 มีผู้รู้จักบางคนสงสัยเป็นหนักหนาว่า เหตุใดข้าพเจ้าจึงไปวัด เพราะในสมัยนั้นข้าพเจ้ายังไม่แก่ อายุอยู่ในวัยเพิ่งย่างเข้า40และยังอยู่ในวงสังคม สามีผู้มีตำแหน่งถึงระดับอธิบดี ในกระทรวงการต่างประเทศ เป็นสุภาพบุรุษที่หล่อเหลา เรียบร้อย และค่อนข้างจะเอาใจภรรยา ลูกเล็กทั้งสี่ก็แสนจะน่ารัก บางคนถึงกับพูดว่า ไม่นึกเลยว่าข้าพเจ้าจะมีความทุกข์ถึงเพียงนั้น ความจริงอริยสัจข้อที่หนึ่ง ที่ว่าชีวิตเป็นทุกข์ ชีวิตไม่เที่ยง ชีวิตเป็นอนัตตา ได้ปรากฏแก่ข้าพเจ้าแล้ว ทั้งทางกายและใจ ตั้งแต่ก่อนจะเดินทางกลับจากประเทศสวิส เมื่อพุทธศักราช 2496 เรื่องมีอยู่ว่า คุณหลวงดิษฐการได้รับพระราชทานแต่งตั้งเป็น อัครราชทูต ประจำประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มาเป็นเวลาประมาณ4 ปี ครั้นแล้วได้รับคำสั่งให้ย้ายกลับมาประจำกระทรวง คำสั่งนี้เราน้อมรับด้วยความยินดี เพราะถึงแม้ว่าเราจะชอบความสะดวกสบายของโลกตะวันตก และถึงแม้ว่าเราจะคุ้นกับชีวิตในวงการทูตแล้ว เป็นอย่างดี แต่เราก็พร้อมที่จะกลับมาเห็นหน้าญาติพี่น้องในเมืองไทยเสมอ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์คงเป็นที่รู้จักกันดีแล้วว่า เป็นประเทศที่มีความอยู่ดีกินดีประเทศหนึ่งในยุโรป มีฐานะเศรษฐกิจสูง มีภูมิประเทศที่สวยงาม ประกอบด้วยทิวเขาและทะเลสาบ จะมองไปทางไหน ล้วนแต่เจริญตาเจริญใจ การคมนาคมก็สะดวก มีถนนลาดเชื่อมเมืองเล็กเมืองใหญ่ทั่วประเทศ ใกล้ถึงกำหนดการเดินทางกลับบ้าน คุณหลวงมีธุระที่จะต้องไปเจนีวา ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงเบิร์นอันเป็นเมืองหลวง และเป็นที่ที่เราพำนักอยู่ประมาณ 200 กิโลเมตร โดยปกติเราเดินทางโดยรถยนต์เป็นนิจ และในฐานะทูตก็มีรถประจำตำแหน่งพร้อมด้วยคนขับ แต่ในวันนั้นคุณหลวงคิดว่าจะถือโอกาสเอารถส่วนตัวของเรา ซึ่งเพิ่งซื้อใหม่ไปเข้าเครื่อง โดยคุณหลวงจะเป็นผู้ขับเอง เธอชวนข้าพเจ้าไปด้วย ซึ่งข้าพเจ้าก็ไม่ได้รอช้า จัดแจงแต่งตัวขึ้นไปนั่งข้างสามี รถในสวิสเป็นรถที่ขับพวงมาลัยซ้าย ผู้ร่วมเดินทางนั่งข้างขวา เราแล่นรถไปตามถนนอันราบรื่น สนทนาปราศัยกันด้วยความเบิกบานใจ เหลือเวลาที่เราจะอยู่ในสวิสอีกเดือนเศษๆสำหรับร่ำลาผู้รู้จัก และจัดส่งข้าวของส่วนตัวลงเรือ ทุกอย่างเป็นไปตามจังหวะที่เราวางไว้ ไม่มีข้อวิตกกังวลแต่ประการใด จวนถึงเจนีวา ข้าพเจ้าก้มลงหยิบตลับแป้งจากกระเป๋าถือขึ้นมา จะผัดหน้า ยังไม่ทันไร ก็มีเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ข้าพเจ้าถูกโยนขึ้นไปเกือบถึงเพดานรถ แล้วกระแทกกลับลงมาอย่างแรง สงสัยว่าด้วยความตกใจคงจะได้เหยียดแขนไปยันเบาะที่นั่ง ปรากฏมีเสียงดังกรอบ หลังจากนั้นข้าพเจ้าก็ต้องทอดตัวลงพิงผนักรถ อย่างอ่อนระโหย รู้สึกวิววิว คล้ายกับว่าชีวิตจะออกจากร่าง แต่จะสลบไปก็หาไม่ ผู้คนแตกตื่นมาจากไหนไม่ทราบ ภายในเวลาอันสั้น และห้อมล้อมรถกันอย่างเกลียวกราว ตัวการที่ชนเรานั้นเป็นรถบรรทุกคันใหญ่ ที่พุ่งเข้ามาจากถนนซอยด้านขวา ซึ่งภายหลังคนขับรถบรรทุกนี้สารภาพว่า อุปัตวเหตุเป็นความผิดของเขาเอง เพราะเขามีหน้าที่หยุดรถก่อนที่จะตัดเข้าถนนสายใหญ่ แต่ห้ามล้อของเขาไม่ดี เบรกไม่อยู่ จึงวิ่งเข้ามาชนเจ้าเบนซ์ของเรา ซึ่งกำลังวิ่งไปบนทางสายเอก เดชะบุญที่รถใหม่ วิ่งไม่ได้เต็มฝีเท้า จึงไม่เสียหลักถึงกับคว่ำ เพียงแต่เซไปเท่านั้น เกิดมาข้าพเจ้าไม่เคยประสบอุปัตวเหตุ คุณหลวงเองก็คงจะรู้สึกมึนงง เพราะไม่ได้มีเวลาพอที่จะรู้ตัวเลย อย่างไรก็ดี เขานำเราไปโรงพยาบาลประจำจังหวัดในเจนีวา ข้าพเจ้าจำได้เพียงว่า เขาให้ข้าพเจ้าขึ้นนอนบนรถเข็น แล้วก็มีชายรูปร่างสูงใหญ่ วัย50 เศษ หน้าตาทะมึงถึง คิ้วหนาปึก มาตรวจแขนเจ็บของข้าพเจ้าที่ห้องโถง เสร็จแล้วได้ออกคำสั่งอย่างห้วนๆว่า เอาเข้าห้องผ่าตัด ข้าพเจ้าหลับไปด้วยฤทธิ์ยาสลบ นานเท่าใดไม่ทราบ แต่พอตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ก็พบว่า ตัวนอนอยู่บนเตียง ในห้องพักคนเจ็บ มีโลหะกลมยาวสีขาว ขนาดใหญ่กว่าก้านไม้ขีดไฟเล็กน้อย แทงทะลุแขนขวาที่ข้อศอก แล้วมีเชือกโยงขึ้นไปคล้องไว้กับรอก มีน้ำหนักถ่วงไว้เหนือศีรษะ สามีนั่งอยู่ข้างๆเตียง มีแผลนิดหนึ่งที่หน้าผาก พี่เป็นไงบ้างคะ และหมอทำอะไรกับสายคะพี่ ข้าพเจ้าถาม พี่เจ็บนิดหน่อยเท่านั้น แต่สายเจ็บมากหน่อยจ้ะ กระดูกแขนขวาหัก หมอให้นอนอยู่อย่างนี้ เอาน้ำหนักถ่วงไว้ จนกว่ากระดูกจะเชื่อมติดกัน ข้าพเจ้าถอนหายใจใหญ่ด้วยความเหนื่อยหน่าย นึกเคืองว่า หมอที่นี่แย่จริงๆ อยู่ๆก็จับมานอนแสวเช่นนี้ น่าจะได้บอกเราเสียก่อน ที่จะนำเข้าห้องผ่าตัดว่าจะทำอะไร มันเป็นมารยาทของหมอ คุณหลวงอยู่กับข้าพเจ้าได้ไม่นาน เพราะต้องไปเดินเรื่องกับตำรวจ ทั้งต้องการที่จะนำรถกลับไปเบิร์นก่อนค่ำ วันรุ่งขึ้นนายแพทย์ร่างใหญ่เข้ามาเยี่ยม ได้ความว่าชื่อ Professor เยนเซอร์ เป็นศาสตราจารย์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งในสวิส แต่ข้าพเจ้าไม่ชอบหน้าแกเลย ทั้งแพทย์ ทั้งคนเจ็บ ปรับคารมกันอย่างดุเดือด โดยข้าพเจ้าตั้งคำถามออกไปเป็นเบื้องแรกว่า ท่านทำอะไรกับแขนของดิฉันคะ และจะให้ดิฉันอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่ กระดูกแขนขวาของคุณหักเป็น3ท่อน จวนเจียนจะทะลุเนื้อออกมา Professor พูด ผมตัดสินใจใช้วิธีดึงกระดูกให้อยู่ในแนวเดียวกัน แล้วเอาน้ำหนักถ่วงไว้ไม่ให้กล้ามเนื้อหด เมื่อธรรมชาติเชื่อมกระดูกเข้ากันดีแล้ว แขนจะได้ไม่คด ข้าพเจ้าถามต่ออย่างมะนาวไม่มีน้ำว่า ทำไมไม่เย็บให้กระดูกติดกันเสียรู้แล้วรู้รอด เพราะทราบอยู่ว่าศัลยแพทย์กระดูกเขามีลวดพิเศษยึดเศษกระดูกให้เชื่อมกันได้เป็นอย่างดี ถ้าทำเช่นนั้น คุณจะมีแผลเป็นยาวเชียวนะครับ จะไม่สวย Professor กล่าวแก้ แต่ดิฉันไม่อยากอยู่ที่นี่นะท่าน ดิฉันอยากกลับไปเบิร์น อยากกลับบ้าน ข้าพเจ้าพูดอย่างไม่ต้องการฟังเหตุผลอะไรทั้งสิ้น คุณจะกลับได้อย่างไร อีกฝ่ายหนึ่งเถียงเสียงแข็ง คุณนอนอยู่ที่นี่แหละ อีกสัก6 อาทิตย์ค่อยกลับบ้าน ดิฉันไม่อยากอยู่ ข้าพเจ้าพูดอย่างหนักแน่น โปรดจัดการส่งดิฉันกลับไปเบิร์น โดยเร็วที่สุดที่จะเร็วได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณ แต่ก็ตามใจสิ Professor ปิดการอภิปราย แล้วก็เดินปังๆออกจากห้องไป